สวัสดีครับ วันนี้มีคีย์บอร์ดมาใหม่หนึ่งรายการนะครับ นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นไหนยังไงนะครับ นะครับก็แกะกล่องมาเรียบร้อยนะครับ Roland D20 ครับ Multi Timbal Linear Synthesizer นะครับ Multi Track Sequencer นี่นะครับสภาพสวยงามมากนะครับ มาพร้อม Memory Card แล้วก็ตัวนี้นี่จะเป็น ผมดูข้างในแล้วมันจะเป็นม้วนวิดีโอ นะครับ น่าจะเป็น เข้าใจว่าน่าจะเป็นคู่มือการใช้งานหรือเปล่านะครับ Video Workshop Series ผมว่าหายากอยู่นะครับ Perfect Manual นะครับแล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือตัวนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับ กระเป๋านี้ก็ อาจจะไม่สวยนะครับ กระเป๋าสภาพไม่สวยแล้วก็กันฝุ่นได้อยู่ นะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับ แปลงไฟ นะครับ ให้สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านเราเล่นได้เลย นะครับสำหรับท่านที่ เคยใช้รุ่นนี้นะครับ ย้อนหลังไปสัก 30 กว่าปีนะครับ คิดว่าประมาณนั้นแหละนะครับ เคยมีความหลังกับรุ่นนี้อยากจะรื้อฟื้นนะครับ ชอบ ซาวชอบเสียงซินของรุ่นนี้ก็สามารถ นะครับเป็นเจ้าของได้นะครับเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ